Phonics คือการสอนภาษาอังกฤษเพื่อหาความเชื่อมโยงระหว่างตัวอักษรและเสียง เพื่อให้น้องสามารถอ่านและผสมคำได้ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นรูปประโยค A cat is on a mat น้องเล็กเนี่ยจะมองรูปประโยคนี้หรือว่าคำนี้เป็นภาพที่ไม่ได้มีความหมาย เขาอาจจะมองเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเราในการที่จะทำให้น้องเล็กเนี่ยสามารถถอดรหัสนะคะ จากสัญลักษณ์แบบนี้กลายเป็นรูปประโยคนี้ และทำให้น้องสามารถทำความเข้าใจ และสามารถผสมคำเพื่ออ่านรูปประโยคได้ การเรียนวิชา Phonics ระดับแรกก็คือการเรียนเสียงต้นหรือว่า initial sound จะเริ่มเรียนในระดับอนุบาล หนึ่ง หรือว่าประมาณ สาม ขวบ เนื้อหาที่เรียนนะคะก็คือ หนึ่งเนี่ยน้องๆจะทำความรู้จักกับตัวอักษร A ถึง Z นะคะ ทั้งตัวพิมพ์เล็กและก็ตัวพิมพ์ใหญ่ เราจะเน้นตัวอักษรพิมพ์เล็ก อันที่สองนะคะก็คือฝึกเสียงของตัวอักษร เช่นตัว S เนี่ยออกเสียง S ตัว A เนี่ยออกเสียง A อันที่สามนะคะก็คือฝึกวิธีการเขียนตัวอักษร เราจะเน้นการลงน้ำหนักมือและการควบคุมทิศทางของการเขียนตัวอักษร อันที่สี่นะคะก็คือการฝึกแยกแยะเสียงต้นของคำศัพท์ เช่น apple เสียงต้นของ apple ก็คือเสียงแอะคำว่า snake เสียงต้นคือเสียง s หรือว่าตัว S นั่นเอง สำหรับกลุ่มตัวอักษรที่เรียนนะคะ จริงอยู่น้องๆเนี่ยควรจะทำความรู้จักตัวอักษรภาษาอังกฤษ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ตั้งแต่ A ถึง Z แต่เวลาเราเน้นเราจะเน้นเป็นกลุ่มคำ อย่างเช่นเฟสแรกเขาก็จะเน้นตัวอักษร S A T P I N เฟสที่สองเขาก็จะเน้น C K E M R H D อย่างเงี้ยเขาก็จะแบ่งเป็นกลุ่มคำมากกว่าที่จะสอนทีเดียวรวดเดียวตั้งแต่ A ถึง Z สำหรับน้องอนุบาลสองนะคะ เราก็จะเน้นการผสมคำสั้น ซี วี ซี โดยที่น้องๆเนี่ยเขาก็จะนำความรู้ของเสียงตัวอักษรที่เขาได้เรียนมาเนี่ยค่ะเอามาวางมาผสมเป็นคำในระดับนี้เราก็จะเน้นสระเสียงสั้นก็คือ A E I O U หรือว่า A A E O A เราจะเริ่ม family words ก่อน ให้น้องแยกแยะเสียงต้น เช่น กลุ่มคำ at ซึ่งได้แก่ cat mat bat rat เนี่ยน้องเขาก็สามารถแยกแยะเสียงได้ว่า ถ้าเอาตัวอักษรตัวนี้มาไว้ข้างหน้า อย่างเช่นตัวอักษร B เนี่ยเบอร์มาไว้ข้างหน้า at เนี่ยให้อ่านว่า b at bat อย่างเช่นเอาตัวอักษรตัว C เนี่ยมาไว้ข้างหน้าก็จะอ่านว่า c at cat อันนี้ก็คือฝึกน้องเบื้องต้นก่อนในการแยกแยะเสียงต้น พอน้องๆทำความคุ้นเคยกับการแยกแยะเสียงต้นได้แล้ว เราก็จะมาเริ่มเรียนการแยกแยะเสียงกลางหรือว่าเสียงสระนะคะ แล้วก็เสียงท้ายตามลำดับสำหรับน้องๆนะคะ ในระดับอนุบาลสามเนี่ยน้องๆระดับนี้จะเริ่มมีความคุ้นเคยกับการอ่านคำ ซี วี ซี การผสมคำนะคะ เปลี่ยนเสียงต้น เปลี่ยนเสียงท้าย เปลี่ยนเสียงกลางนะคะ แล้วเขาก็จะเริ่มคุ้นเคยกับการเขียน คำ CVC แล้ว ในระดับนี้นะคะ น้องๆก็จะมาทบทวนคำ CVC ให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ มีการเขียนคำ CVC เพิ่มเติม และน้องยังได้เรียน tricky words นะคะ หรือว่าคำที่เจอบ่อยๆ ในการอ่านและก็การเขียนในชีวิตประจำวัน และบางครั้งไม่สามารถสะกดด้วย Phonics ได้ เช่นคำว่า I the a my he อ่ะเป็นต้น ในระดับนี้นะคะ น้องๆจะเริ่มเรียนรู้ในการอ่านและเขียนรูปประโยคพื้นฐานแบบสั้นๆ และเริ่มเรียนการแยกแยะคำศัพท์สีเบื้องต้นด้วย และ